สวัสดีครับ วันนี้วันที่ สามสิบ มกราคม พุทธศักราช สองห้าหกหก นะครับ ผมยืนอยู่ที่สวนลุงล้าน บ้านทุ่งจังหัน ตำบลทุ่งจังหัน อำเภอโนนสุวรรณ จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ วันนี้ผมจะพามาดูพุทราแดงอินเดียที่ปลูกอยู่ที่สวนลุงล้านนะครับ เดิมทีนะครับ พุทราสายพันธุ์นี้ไม่ได้อยู่ในสายตาผมนะครับ เป็นเพราะว่า มีสมาชิกกลุ่มคนหนึ่งนะครับ ส่งรูปมาถามผมว่ามันเป็นพุทราปลอมหรือเปล่านะครับ เป็นพุทราย้อมแมวย้อมสีหรือเปล่านะครับ ผมก็เอาข้อมูลเอาภาพไปส่งไปให้ทางไต้หวันดูไต้หวันก็ไม่รู้นะครับ ผมก็เลยลองสั่งซื้อต้นมาปลูกดูสองต้นนะครับ ว่ามันลูกมันจะแดงตามที่เขาโฆษณาไหมนะครับ ก็ปรากฏว่านี่นะครับ ตามที่ท่านเห็นนี่นะครับ เออ ดกมากเลยนะครับ แล้วก็แดงด้วยนะครับนี่ มันประมาณแอปเปิลนะครับ อันนี้ยังไม่สุกมากนะครับนี่ ความดกเต็มสิบนะครับ ความหวานเต็มสิบนะครับ แต่ความกรอบยังไม่เท่าพุทราไต้หวันนะครับ แต่ว่าก็กินอร่อยนะครับ ดูมันดกมากเลยนะครับ พี่น้อง เป็นพวงเหมือนองุ่นเลยครับนี่ อันนี้ยังไม่แดงมากนะครับ เดี๋ยวผมจะพามาดูตอน เอ่อมันแก่กว่านี้นะครับ เอ่อชุดแรกนนแดงสวยๆนะครับ อันนี้ยังไม่ไม่ไม่แดงมากนะครับ นี่ ดกมากเลยนะครับนี่ ดกจนกิ่งโน้มลงเลยนะครับ ไม่ได้ค้ำไว้นะครับ เห็นไหมครับ พุทราแดงอินเดียนะครับ แดงอินตราเดียนะครับ ดูเห็นไหมครับ อ่า ไอ้ลูกที่แก่แดงนะครับ นี่แดง แล้วก็ตอนแรกก็ยังไม่แดงนะครับ ยังเขียวๆอยู่เนี่ยจะเขียวแบบนี้นะครับ พอพอเริ่มแก่แล้วมันก็จะแดง นะครับ แดงสวยงามนะครับ นี่แอปเปิลแดงเลยนะครับ เป็นตาสะออนแท้ ต้นเดียวนี่แบบ อุ้ยตก ไปไหนแล้ว เอาหาไม่เจอแล้ว ดูนะครับ น่าสะออนหลาย เป็นตาสะออนหลายนะครับหนูแดงนะครับ พุทราแดงอินเดียนะครับ พิสูจน์แล้วนะครับ พุทราแดงอินเดียมีอยู่จริงนะครับ นี่นะครับ ลูกใหญ่กว่าพุทราสามรสอีกนะครับนี่ ใหญ่กว่าเหรียญสิบอีกนะครับนี่ ดู นะครับ ผมกำลังขยายเพิ่มนะครับเดี๋ยวใคร สั่งสั่งซื้อต้นพันธุ์ก็ นะครับ ทักกันมาหลังไมค์นะครับ กำลังขยายนะครับกำลังขยาย เออสวยดีนะครับ เป็นพุทรา อีกสายพันธุ์หนึ่งที่ สวยหวานนะครับ ลูกก็ ใหญ่ไม่สู้พุทราไต้หวันนะครับแต่ว่าก็ ดก โอเคเลยนะครับพุทรา แดงอินเดียนะครับ